สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้า
เออต้องท่าเว้ย
เห็ดชาแนลนะคะ
เป็นงานเว้ย
กัปตันเล็ก กัปตันกลาง ก็ช่วยลุงบ่าวร่อนทราย
สวย
ไปละแซมไปซอยค่ะ ได้อยู่บ่หอย
อ่ะ
บ่
เก่ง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  มาโยกกันนะชื่อลุงหน่อยเป๊ะป่ะ ไม่ได้นะไม่ได้ลุงตัวเองก็ได้ป่ะ
ล่าสุด กัปตันบอกว่าได้หมด
หนักเลยป่ะ
เลย เอาไปเอ็ดเพลอกิน
มายกเทไป
แกงบ่
น่าจะเมียนมั้ง
ฮะ
น่าจะเมียนเพราะไอ้ปอนเราจะเอาไป
บ่
โอ้หนักเลย อย่าเอามันนั่นเลย
เดี๋ยวปอนจะเอาไปแกงบ่
เฮ้ย
เฮ้ย
จะเป็นชื่อ
กัปตันตกใจเลย
เฮ้ยใช่
กัปตันเล็ก <laughs> สะดุ้งเลย <laughs> ลุงบ่าวทำอะไร ลุงบ่าว
เหรอ เสร็จไหม เดี๋ยว หาที่ท่านเป็นงานก่อสร้างก่อน เดี๋ยวนะ
สอนกัปตันหนีเลยแล้วกัปตัน
ไปแล้วนี่
หนีไปไหนอ่ะ
ไปแล้วเหรอ
ไปล้างมือก่อน
โอ้ จ้า
เราจะไปล้างมืออยู่
รอก่อนลุงบ่าวไปล้างมือก่อน
เหรอ ตายตะตู้ตายทำไมนี่ง่ายหรอมั้งแต่เนาะ
ล้างมือเร็วๆลุงบ่าวรออยู่
เป็นไรผักก็ได้อย่าลุงเรียกนะ
ระหว่างที่ ทีมงานไปซื้อของ
จริงเหรอบอ
เราจะเมียเจ้าของตกใจค่ะ
เก็บไว้แล้ว
ป้อนจะทำจริงเหรอ เฮ้ยไฟดับเฮ้ย
ก็จะให้เมียเจ้าและตี
เด้ ไฟดับแล้ว
ไฟอะไรดับ
ไฟก่อสร้างไฟดับ
เอาเหรอ เอาพี่ปุ้ยไปก่อเต้าน่ะ
ไฟดับเลยให้ไฟดับเลย
อย่าให้ไฟดับ
มันไม่ดับก็ยังไงล่ะคนมันตกใจอ่ะ
เอาก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ปุ้ยล่าสุดพี่ปุ้ยตกใจ
ไอ้เราคุณเยอะ ทำตกใจ
เจ้าก็หาอะไรมา อันนี้ให้มันติดตลอดให้มีควันตลอดนะ
เอาไหมเราใหญ่
ค่อยไม่รู้ได้บ้านค่อยสองหลังทำพิธีก็พ่อปู่แม่ย่าค่อยทำให้
ต้องไปขอรหัสพี่เอิร์ธอีกแล้ว
รหัสอะไรล่ะคะ
โอเคผม พบกับ
ฮะ
งานประเพณี
ขอรหัสพี่เอิร์ธ
พี่ตัน
ที่จังหวัดสกลนคร
รหัสอะไรคะพี่ตัน
พี่เอิร์ธไม่อยู่นะ
พี่เอิร์ธไปสกลนะ
ตุลา 2566
แม่โทรศัพท์หนู ฮะ โทรศัพท์หนู
อ้าว อ้าว
โทรศัพท์หนูอ่ะ
ไหน นั่นไง
นี่โทรศัพท์ใครนี่
มันลุง
เหรอ
เบา
ของลุงบ่าวเหรอ
ลุงไว้ไหนอ่ะ เอาไปถ่ายลุงบ่าวเลยแต่ลุงบ่าวกองตูดเลยนะ
เออ
เออ
เอานี่โทรศัพท์หนูเหรออันนี้นะ
ใช่
เดี๋ยวคนวะ
ทำไมไม่เอาไปให้หนูอ่ะหนูรอเล่น
โทรศัพท์หนู
ตัวเองเสียบไว้นั่นแล้วตัวเองก็ลืม
ไม่ได้เสียบ
ตันเอ้ย
เหรอเดี๋ยว
วางไว้เฉย
แพ้ไม่ลืมเด้อ เหมือนกำแพงเลยอ่ะ
พี่บ่าวเริ่มผสมปูนแล
ไหน อ๋อ้
ว
เหมือนรั้วนะ
ปลาสุกพูดว่า
เก้าเก้า
ทำ ทำรั้วประมาณนี้แหละแล้วก็ทำ
มา
กินมาม่า
มาเนี่ยนะมานะ
นั่นแหละข้างบน
รหัสอะไร
เออมันอยากแย่งหน้าที่ของเก้าโอ้ลืมไปว่าเลย
ไม่ทำด้วยกัน
เออเออเดี๋ยว
ทำด้วยกันดีกว่า
ดูกันนั่นแหละเอาก่อน
ไป
มาผมเอาก่อน
เออ
ตอนเอาน้ำใส่แล้วเจ้าค่อยคนเด้อ
ตายแล้วทีนี้
เออเอา
ตายแน่พี่บ่าวตายแน่
ไป
ไม่หายใจเลย
เดี๋ยวจะปูนก่อเลยแถวนึง
มา
ทำปกรอ
เป็นชื่อว่า
ครับผมเดี๋ยวแถวนึงเดี๋ยวสิ
ไม่รู้
งานนี้กัปตันโทร
เพื่อนอีก
ใช่กัปตันอยู่ไหน
มันไม่บอก
กัปตันเล็กพี่
กัปตันเล็ก
เออผมช่วยรถไฟอ่ะธรรมดานะ กินกับเทพ
อะไร
เจียวหวานซิวเลย
อะไร
นะครับผม
จบของเลย เอาดัก บอ เอ้ยยังไม่สมัครเลย ก็ยังจะเอารหัสให้อยู่
ทางนี้ก็เอ็ดไนนะคะเนาะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2
นายก็ฉาบปูนทางโน้นพี่บ่าวก็จะก่อให้มันเสร็จเนาะ เหลืออีกแถวหนึ่ง พี่บ่าวบอกว่า ก่อให้เสร็จเลยเหลืออีกแถวหนึ่งตาถ่ายคลิปหรือเปล่านะ เธอลงคลิปหรือยัง
กำลังจะลง
อ้าว
ไม่ใช่
ลงคลิปเลยตา ลงคลิปก่อนให้มันมาดก่อนค่อยปั่น
อืม
โอ้โอ้โอ้
พี่บ่าว
ตรงนี้มีไฟด้วย
ไหนมีไฟเหรอ
ทางนี้ พี่บ่าว
เป็นคนมีไฟ
เดี๋ยว
ทางนี้โกโกไลท์ แบ่งกัน
เอา
โอ้
เดี๋ยวหนึ่งแถว
สับแต่ละทีเหมือนไอ้นี่เลยเนาะ
เออ
พี่บ่าว เหมือนที่จะหักเลย
สับ
โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
สับทำไมบอก คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่อยากเอาไป